สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆ กับแอนชมพูนุชภัทรคจีนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของยานยนต์วันนี้พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นวันรอบสื่อมวลชนของการจัดงาน Motor Show ครั้งที่ 43 ซึ่งจัดขึ้นที่ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ และในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบของประชาชนทั่วไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าปีนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ หลังจากที่รัฐบาลเองก็มีนโยบาย ที่จะขับเคลื่อนให้คนไทยนั้นหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันค่ะก็ประกอบกับค่ายน้ำมันนะคะมีการประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอลขึ้นมาอีก 60 สตางค์ต่อลิตร ซึ่งก็จะมีผลในวันนี้นะคะ นั่นทำให้คาดว่าปีนี้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
โดยคุณจตุรนต์โกมลมิตรนะคะรองประธานจัดงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 ค่ะบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลให้ยอดขายรถยนต์ทั่วโลกนั้นปรับลดลงค่ะ แล้วก็พลิกโฉมทุกอุตสาหกรรมบนโลกใบนี้ให้มีการปรับตัวอย่างเร่งด่วนรวมไปถึงการเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีนะคะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่นับได้ว่าเป็นปีแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างรุนแรงค่ะซึ่งการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV นี่นะคะพบว่ามีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า EIA ที่คาดการณ์กันว่าในปี 2030 โลกนี้จะมีผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสะสมมากถึง 145 ล้านคัน คิดเป็น 28% จากยอดผู้ใช้ในปี 2020 ซึ่งมีอยู่ 10 ล้านคันค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มเป็น 58% ในปี 2040 โดยปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ ก็คือราคาน้ำมันที่พุ่งสูง ปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลพิษ รวมไปถึงการผลักดันการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ หรือ New S Curve และความคุ้มค่าในการใช้งาน รวมถึงการลดอุบัติเหตุ ไปจนถึงการพัฒนายานยนต์ไร้คนขับในอนาคตอันใกล้ ในขณะที่ราคาแบตเตอรี่ก็ถูกลงค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ รถยนต์ไฟฟ้านั้นได้รับความสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลเองก็ตั้งเป้าจะผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และการใช้ยานยนต์ไร้มลพิษ ด้วยการกำหนดมาตรการทางภาษี ระหว่างปี 2565 ถึง 2568 เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้า และกระตุ้นให้ผู้ประกอบการเร่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ รองรับแนวโน้มความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น ลดการนำเข้าชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับงาน Motor Show ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีรถยนต์ไฟฟ้า 100% มาจัดแสดงมากที่สุดกว่า 20 โมเดล 18 รุ่นจาก 12 บริษัทชั้นนำค่ะ ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ที่มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการจัดโซน EV Smart City เพื่อให้เป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมรถยนต์และจักรยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงโครงการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคค่ะ ทางด้านนายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะได้ลงนามร่วมกับค่ายรถ Great Wall Motor และค่าย MG ค่ะเพื่อเข้าร่วมมาตรการสนับสนุนการใช้และการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยในเฟสแรกซึ่งรัฐบาลก็จะอุดหนุนเงินจำนวน 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคันตามขนาดแบตเตอรี่รถยนต์นะคะพร้อมกับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากการลดลงของภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีศุลกากรภาษีสรรพสามิตซึ่งก็จะส่งผลให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้านั้นถูกลงค่ะโดยทั้งสองค่ายนะคะพร้อมที่จะนำรถเข้าทำตลาดทันทีในงานมอเตอร์โชว์ที่จะเริ่มระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ค่ะโดยค่าย Great Wall Motor นะคะจะนำรถยนต์ไฟฟ้าเข้าร่วม 3 รุ่นลดราคาสูงสุดถึง 160,000 บาทเช่นเดียวกับค่าย MG นะคะก็จะนำรถเข้าร่วม 3 รุ่นเช่นเดียวกันบางรุ่นเนี่ยลดเกือบ 200,000 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีค่ายรถยนต์ที่สนใจเข้าร่วมมาตรการอีกหลายค่ายโดยรายที่ 3 นะคะจะเป็นค่ายเนต้าจากประเทศจีนที่ร่วมลงทุนกับปตท.ค่ะขณะที่ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นอย่างเช่น Toyota Honda Mitsubishi ยังอยู่ระหว่างการหารือนะคะเบื้องต้นขอเวลาประมาณ 6 เดือนส่วนค่ายรถยุโรปอย่างเช่น BMW Mercedes-Benz ถ้าเกิดว่าทำราคาขายได้ต่ำกว่า 2 ล้านบาทก็จะมีส่วนลดต่อคันสูงถึง 600,000 ถึง 700,000 บาทซึ่งก็เชื่อว่าค่ายรถทั้งหมดกว่า 80% จะเข้าร่วมมาตรการภายในปีนี้ค่ะโดยค่ายรถที่เข้าร่วมมาตรการนะคะจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการก็คือว่าในปีที่ 3 นะคะค่ายรถจะต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อทดแทนรถที่นำเข้ามาจำหน่ายในสัดส่วน 1:1 ค่ะซึ่งตามเป้าหมายภายในปี 2573 ก็จะต้องมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศอยู่ที่ 30% ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดเพื่อทำให้ไทยสามารถรักษาการเป็นฐานการผลิตรถยนต์เอาไว้ได้ค่ะทั้งนี้นะคะรถยนต์ที่เข้าร่วมมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนั่นก็คือการลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% หรือว่า BEV จาก 8% ลดเหลือ 2% เงินอุดหนุนจากรัฐบาลตามขนาดแบตเตอรี่ของรถยนต์ตั้งแต่ 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคันส่วนรถจักรยานยนต์ 18,000 บาทต่อคันค่ะและลดอากรขาเข้ารถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งคันหากราคาขายปลีกแนะนำไม่เกินคันละ 2 ล้านบาทก็จะได้ลดอากรขาเข้าสูงสุด 40% ส่วนรถยนต์ที่มีราคาแนะนำ 2 ล้านถึง 7 ล้านบาทก็จะได้รับส่วนลดสูงสุด 20% โดยรวมทุกส่วนลดแล้วนะคะผู้ซื้อจะได้รับส่วนลดเริ่มต้น 100,000 บาทต่อคันขึ้นไปค่ะ
ก็ต้องติดตามนะคะว่าทั้ง 2 ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐรวมไปถึงราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นจะทำให้ยอดขายรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้กลับมาคึกคักได้หรือเปล่านะคะไปต่อกันที่เรื่องของงานค่ะเรื่องของงาน IT นะคะปีนี้เนี่ยต้องยอมรับค่ะว่าบุคลากรทางด้าน IT นั้นเป็นที่ต้องการของตลาดโลกอย่างมากแต่ก็มีผลสำรวจจากการ์ทเนอร์นะคะออกมาบอกว่าคนที่ทำงาน IT นั้นสนใจที่จะทำงานต่อกับบริษัทเดิมเพียงแค่ 29% เท่านั้นค่ะ
โดยการ์ทเนอร์นะคะบริษัทวิจัยและให้คำปรึกษาชั้นนำของโลกค่ะได้มีการเปิดเผยผลสำรวจล่าสุดนะคะพบว่าพนักงานสาย IT นั้นมีแนวโน้มลาออกจากงานที่ทำอยู่มากกว่าพนักงานสายอื่นๆค่ะโดยเมื่อเปรียบเทียบกับพนักงานสายอื่นๆนะคะกลุ่ม IT นั้นมีความตั้งใจที่จะทำงานต่อกับองค์กรเดิมน้อยกว่าถึง 10.2% ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดของทุกสายงานทั้งหมดขององค์กรค่ะ โดยการ์ทเนอร์เขาได้ทำการสำรวจลูกจ้างจำนวน 18,000 คนทั่วโลกในช่วงไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนะคะซึ่งเป็นพนักงานในสายงาน IT จำนวน 1,755 คนโดยได้รวบรวมคำตอบเป็นรายเดือนจาก 40 ประเทศใน 15 ภาษา โดยนายเกรแฮม วอลเลอร์รองประธานฝ่ายวิจัยและนักวิเคราะห์ของการ์ทเนอร์บอกว่าการรักษาพนักงานที่มีความสามารถให้ทำงานต่อกับองค์กรนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลของผู้บริหารระดับสูงค่ะแล้วก็เป็นปัญหามาอย่างยาวนานของผู้บริหารทางด้าน IT เนื่องจากทีมงานของพวกเขานะคะจำนวนมากสุ่มเสี่ยงที่จะลาออกโดยบริษัท IT ที่นำนโยบายกลับมาทำงานที่ออฟฟิศมาใช้ก็จะต้องพบกับปัญหาการลาออกของทีมงานอย่างมากค่ะจนทำให้ต้องกลับมาทบทวนถึงการใช้แนวทางดังกล่าว ผู้บริหาร IT นะคะอาจจะต้องปรับรูปแบบการทำงานให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าแผนกอื่นๆในองค์กรเนื่องจากแนวโน้มที่พนักงาน IT จะลาออกนั้นมีสูงกว่าและเชี่ยวชาญการทำงานผ่านระยะไกลมากกว่าพนักงานส่วนใหญ่ค่ะ ทั้งนี้นะคะมีพนักงาน IT ทั่วโลกเพียงแค่ 29.1% เท่านั้นที่ตั้งใจจะทำงานต่อกับนายจ้างปัจจุบันยิ่งในเอเชียด้วยแล้วนะคะก็ยิ่งมีตัวเลขที่ต่ำมากค่ะเพียงแค่ 19.6% ขณะที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์อยู่ที่ 23.6% และลาตินอเมริกาที่ 26.9% หรือแม้แต่ในยุโรปนะคะซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีที่สุดก็กลับพบว่ามีพนักงาน IT เพียง 4 ใน 10 คนเท่านั้นหรือคิดเป็น 38.8% ที่ตั้งใจจะอยู่กับองค์กรเดิมค่ะ นี่เป็นความท้าทายในการรักษาทีมงาน IT ระดับหัวกะทิที่แตกต่างกันไปตามกลุ่มอายุและภูมิภาคอย่างเช่นพนักงาน IT ที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปีนะคะในรายงานเนี่ยระบุว่ามีโอกาสที่จะทำงานต่อกับที่เดิมน้อยกว่ากลุ่มที่อายุมากกว่า 50 ปีถึง 2 เท่าครึ่งในขณะที่มีแค่ 19.9% ของพนักงานในกลุ่มอายุ 18-29 ปีที่ตั้งใจจะทำงานต่อในองค์กรเดิมสูงเมื่อเทียบกับ 48.1% ของพนักงานที่มีอายุ 50-70 ปีค่ะ ข้อมูลนี้นะคะแสดงให้เห็นว่านโยบายการทำงานที่ยืดหยุ่นและยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลางสามารถจะลดปัญหาการลาออกและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะการ์ทเนอร์ก็ได้สำรวจพนักงาน 3,000 คนครอบคลุมอุตสาหกรรมสายงานและภูมิภาคต่างๆซึ่งก็พบว่า 65% ของพนักงาน IT บอกว่าการทำงานที่มีความยืดหยุ่นและคล่องตัวส่งผลต่อการตัดสินใจที่จะทำงานต่อกับองค์กรค่ะ ไปต่อกันที่กรณีของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้กล่าวโทษ 2 ผู้ให้บริการทางการเงินค่ะในกรณีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้านการให้บริการแก่ลูกค้าอย่างเป็นธรรมโดยไม่ออกใบแจ้งหนี้แล้วก็ยังเปิดเผยข้อมูลลูกค้าให้บริษัทขายประกันค่ะโดยนางธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน 2 ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาพบผู้ให้บริการทางการเงิน 2 รายซึ่งประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้าน Market Conduct เกี่ยวกับการให้ข้อมูลแก่ลูกค้าอย่างเพียงพอและการดูแลข้อมูลลูกค้าอันทำให้มีความผิดตามประกาศคณะปฏิบัติฉบับที่ 58 ประกาศกระทรวงการคลังและประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยที่เกี่ยวข้องค่ะโดยรายแรกนะคะก็คือบริษัทแมคคาเลกรุ๊ปจำกัดมหาชนมีความผิดในกรณีไม่ออกใบแจ้งหนี้ซึ่งจะต้องจัดส่งให้ลูกค้าก่อนถึงวันครบกำหนดชำระรวมทั้งไม่ได้มอบหลักฐานการชำระเงินให้กับลูกค้าซึ่งศาลอาญามีนบุรีมีคำพิพากษาว่าบริษัทแมคคาเลกรุ๊ปและกรรมการผู้มีอำนาจมีความผิดตามกฎหมายและประกาศที่เกี่ยวข้องข้างต้นให้ปรับบริษัทแมคคาเรกรุ๊ปเป็นเงินจำนวน 284,500 บาทและกรรมการผู้มีอำนาจอีก 284,500 บาทโดยประมาณค่ะ อีกบริษัทหนึ่งนะคะก็คือบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนมีความผิดในกรณีที่ไม่ดูแลข้อมูลลูกค้ารวมทั้งไม่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานและการให้บริการอย่างถูกต้องและเป็นธรรมทำให้มีการเปิดเผยข้อมูลลูกค้าให้กับบุคคลอื่นเพื่อเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัยโดยไม่ได้รับความยินยอมจากลูกค้าค่ะอีกทั้งเมื่อลูกค้าแจ้งไม่รับการติดต่อเพื่อเสนอให้บริการอื่นบริษัทอีออนก็ไม่ได้ดำเนินการโดยเร็วทำให้ยังมีการติดต่อและรบกวนลูกค้าอย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันนะคะการดำเนินคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของพนักงานสอบสวนค่ะ ทั้งนี้นะคะทางแบงก์ชาติเองก็ได้สั่งการให้ทั้ง2บริษัทปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องตามกฎหมายและประกาศที่เกี่ยวข้องแล้วซึ่งคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าพบกรณีที่ได้รับบริการที่ไม่เป็นธรรมและขัดต่อหลักการคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินอย่างเช่นไม่หลอกไม่บังคับไม่รบกวนไม่เอาเปรียบสามารถติดต่อผู้ให้บริการทางการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาแต่หากยังไม่ได้รับความช่วยเหลือที่เป็นธรรมนะคะก็สามารถยื่นเรื่องร้องเรียนได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือโทรศัพท์หมายเลข1213ค่ะ
มาถึงเรื่องที่ต้องเตือนกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังได้รับโทรศัพท์แจ้งมาจากการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ค่ะบอกว่าจะเรียกเก็บค่าไฟนะคะถ้าไม่จ่ายจะต้องถูกตัดไฟอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทางการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA เขาแจ้งมาค่ะว่าเขาไม่มีนโยบายที่จะเรียกเก็บค่าไฟฟ้าผ่านทาง call center ค่ะ
โดยนายจุมพจน์หิมะเจริญผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงนะคะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีบุคคลแอบอ้างเป็นพนักงาน call center ของการไฟฟ้านครหลวงเพื่อหลอกลวงผู้ใช้ไฟฟ้าว่ามียอดค้างชำระให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อชำระค่าไฟฟ้าเป็นการเร่งด่วนมิเช่นนั้นจะถูกตัดไฟ ทาง MEA ยืนยันนะคะว่า ปัจจุบันไม่ได้มีนโยบายเรียกเก็บค่าไฟฟ้าผ่านทาง call center ของ MEA แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามนะคะ MEA ก็ยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้พนักงานเรียกเก็บค่าไฟฟ้าตามบ้าน แนะนำให้จ่ายค่าไฟง่ายๆกับหลากหลายวิธีของ MEA ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บริการใกล้บ้าน ซึ่งก็สะดวกรวดเร็วฉับไว และขอเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าหลงเชื่อ ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแก๊ง call center ที่กำลังระบาดค่ะ ทั้งนี้หากผู้ใช้ไฟฟ้าพบกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างหลอกลวงทำให้เสียทรัพย์ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ รวมถึงระมัดระวังการรับข้อมูลจากช่องทางการสื่อสารในโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งอาจมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือหากมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ MEA ค่ะ
เรื่องของมิจฉาชีพก็ยังมีมาเตือนกันอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นรับโทรศัพท์ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็มีสติกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews ค่ะ ส่งข้อความมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรกจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ